สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คลิปภาษีกับ CPD Academy ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปภาษีใน EP นี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ย ก็เป็นเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่ทุกคนต้องรู้นะคะสำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เป็นภาษีที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจแล้วก็นักบัญชีหลายๆคนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ในวันนี้นะคะ เรามีความรู้ดีๆจากพี่หนอมแท็กบักหนอมมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
มาดูกันนะคะสำหรับรายงานภาษีซื้อเนี่ยต้องมีข้อมูลอะไรบ้างเป็นสำคัญนะคะ เริ่มแรกด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรายงานชื่ออะไรเนาะแล้วก็ช่วงเวลาของงวดภาษีเป็นเดือนไหนปีอะไรนะคะ ชื่อผู้ประกอบการเลขที่ประจำตัวผู้เสียภาษีนะคะ ชื่อสถานประกอบการ แล้วก็ถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ก็ใส่ไปสำนักงานใหญ่ ถ้าเป็นสาขาก็ใส่สาขาเลขที่อะไรไปนะคะ ส่วนข้อมูลที่ต้องมีเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของใบกำกับภาษีซื้อที่เราเก็บมาตลอดทั้งเดือนนะคะ ว่ามันมีใบกำกับภาษีซื้ออะไรบ้างนะคะลำดับของใบกำกับนะคะ จะเป็นคอลัมน์แรก แล้วก็วันที่ใบกำกับนะคะ เลขที่ใบกำกับผู้จำหน่ายเป็นใคร เลขที่ผู้เสียภาษีเป็นใคร เราแบงค์ไว้นะคะ ให้ทุกคนใส่ข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ตัวสำนักงานนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขา และที่สำคัญนะคะ มูลค่าแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ที่เราได้รับเอกสารมาจากทางฝั่งซัพพลายเออร์ก็ต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนและเรียบร้อยด้วยนะคะ
อืมครับผมอันนี้คือตัวสำคัญเลยนะครับที่ต้องทำหลายคนเนี่ยมักจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของรายงานภาษีซื้อรายงานภาษีขายเท่าไหร่ซึ่งจริงๆเนี่ยจำเป็นมากเพราะว่ามันคือการบันทึกข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกับข้อมูลที่เราจริงแล้วก็เป็นการเช็คว่าใบกำกับภาษีเราครบด้วยหรือเปล่าเนาะอยากเน้นให้ทำกันอย่างเป็นระบบระเบียบมากๆนะครับหลายคนบางทีแบบไม่ทำรายงานแล้วค่อยมาทำทีหลังเนี่ยอันนี้ไม่ควรเลย
อืม อืม ค่ะแล้วก็มันจะมีเคสกับพี่ที่ว่าสมมติว่าเราเนี่ยซื้อของมาจากซัพพลายเออร์แล้วบางครั้งได้ใบกำกับมาช้าเนี่ยเราจะยังสามารถใช้ตัวใบกำกับภาษีตรงนั้นเนี่ยใส่ในรายงานซื้อได้อยู่หรือไม่คะพี่หนอม
ครับ อือฮึ จากรูปก็ต้องบอกเลยว่าใช้ได้ครับแต่ว่าสูงสุดคือไม่เกิน6เดือนครับจากตารางตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสรุปภาษีซื้อที่ใช้ได้ไม่เกิน6เดือนเช่นถ้าใบกำกับภาษีนะครับที่เขาระบุว่าออกในเดือนมกราเนี่ยใช้ได้เดือนสุดท้ายคือเดือนกรกฎาคมนับแบบนี้เลยนะครับตามตารางนี้ใช้เป็นตัวอย่างได้เลยแต่สิ่งที่ต้องระวังคือแบบนี้ครับการได้ช้าเนี่ยมันต้องได้ช้าจริงๆนะไม่ใช่ว่าได้ในเดือนมกราแล้วเราจะดึงทิ้งไว้ค่อยมาใช้ในเดือนแบบเดือนอื่นอ่ะดึงมาก่อนมกราฉันยังไม่อยากใช้เดือนมกราเลยเพราะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ภาษีซื้อมันเยอะไปเดี๋ยวมีปัญหาฉันขอเก็บไปใช้เดือนมีนาได้ไหมอันเนี้ยไม่ได้นะครับถ้าพูดโดยหลักการไม่ใช่นะครับหลักการเนี่ยจะให้ใช้ในกรณีนี้ได้ก็ต่อเมื่อต้องเข้าเงื่อนไขเช่นเป็นเหตุจำเป็นนะที่เกิดขึ้นตามประเพณีทางการค้าซึ่งบางที่อาจจะมีการออกช้าหรืออะไรแบบนี้เป็นไปได้เหตุสุดวิสัย
อืม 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 อืม
สมมุติว่าแบบคู่ค้าของเราเขาออกให้ไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วมาออกให้ในเดือนหลัง
ค่ะ
ว่ากันไป
ค่ะ
หรือได้รับใบกำกับภาษีในเดือนอื่นเกิดจากความล่าช้าในการขนส่งหรืออะไรก็ตามว่ากันไปซึ่งมันต้องเป็นเหตุสุดวิสัยเหตุจำเป็นจริงๆไม่ใช่ให้ผู้ประกอบการหรือคนที่จดแวตเนี่ยมาเลือกใช้หลายคนเข้าใจว่าเอามาเลือกใช้ได้ขอแค่ไม่เกิน6เดือนถามว่าถูกไหมเอาจริงตามหลักกฎหมายไม่ถูกนะครับเพียงแต่ว่า
อืม อืม
จะถูกสรรพากรตรวจสอบหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึง
ใช่ เพราะว่ามันก็จะมีความเชื่อที่สอนต่อกันมาค่ะพี่หนอมว่าอุ้ยถ้าเดือนเนี้ยภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะต้องชักเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งส่ง
ครับ ถูกต้อง
แบบให้เป็นยอดภาษีซื้อมากกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะโดนตรวจสอบแต่จริงๆถ้าเราชักเอาไว้ก่อนโดยที่มันไม่มีเหตุจำเป็นเนี่ยอาจจะโดนตรวจสอบซะมากกว่าใช่ไหมคะพี่
อืม ใช่ ใช่คือถ้าเจอเจ้าหน้าที่ที่ซีเรียสอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับถ้าเจอเจ้าหน้าที่ที่ซีเรียสเนี่ยแล้วหาเหตุผลตอบไม่ได้
ค่ะ อืม
ถือว่ายื่นผิดเลยนะ
ค่ะ
อันนี้เตือนไว้นะครับอย่าคิดว่ามันใช้ได้คือในการสอนต่อกันมาอาจจะบอกว่าใช้ได้แต่ว่าถ้าอิงตามหลักกฎหมายเป็นแบบนี้เพียงแค่ว่า
อืม
บางคนบางท่านอาจจะไม่โดน
อืม
อาจจะยังไม่โดนตรวจอาจจะยังไม่เจอเคสแบบนี้ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็เป็นประเด็นที่ต้องระวังไว้ครับเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันดังนั้นได้มาในเดือนไหนใช้ให้ตรงเดือนดีที่สุด
ค่ะครบถ้วนนะคะสำหรับภาษีซื้อแล้วก็รายงานภาษีซื้อนะคะ
ถ้านักบัญชีคนไหนดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ไปลงเรียน CPD กับเราได้ที่ www.cpdacademy.co ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บชั่วโมง CPD กับพี่หนอมได้ที่นี่เลยค่ะ